รายงานกสม.สะเทือนทักษิณจับตาพ้นโทษแต่ไม่พ้นคดีความ นายจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชนตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างการพักโทษขออนุญาตศาลไปดูไบสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เพื่อพบหมอรักษาโรคประจำตัวและพบบุคคลสำคัญเพื่อพูดคุยธุรกิจส่วนตัวระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบหก สิงหาคมไว้ว่า เพราะไม่มั่นใจสถานการณ์ตัวเองจึงหลบไปตั้งหลัก เพราะโรคที่ทักษิณเป็นสามารถรักษาได้ในประเทศไทยเหมือนที่ศาลระบุเอาไว้ขณะที่การพบปะบุคคลสำคัญสามารถนัดในประเทศไทยได้ทักษิณไม่ได้มีความจำเป็นต้องเร่งด่วนขนาดนั้นและหากจะไปจริงๆเหตุใดไม่อดทนรอเพราะอีกไม่กี่วันจะได้พ้นโทษเป็นอิสระในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้การขออนุญาตและไม่ได้รับอนุญาตครั้งนี้จึงถูกมองไปในมิติทางการเมืองมากกว่าหากเป็นสมมติฐานที่ว่าทักษิณขอหลบไปตั้งหลักที่ดูไบย่อมแสดงว่าทักษิณกำลังไม่มั่นใจในสถานการณ์ของตัวเองหากดูคดีที่ยังเป็นชนักปักหลังและสร้างความไม่มั่นใจน่าจะเป็นกรณีที่อัยการนัดส่งตัวทักษิณคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้ซึ่งทักษิณระบุว่าจะกลับมาอย่างแน่นอนแต่ด้วยทักษิณเคยหลบหนีออกนอกประเทศไปแล้วครั้งหนึ่งจึงไม่มีใครเชื่อคำพูดนัก ในวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้สิ่งที่น่ากลัวสำหรับทักษิณคือการไม่ได้ประกันตัวแต่หากดูคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง อื่นๆในระยะหลังมักได้ประกันตัวออกมาสู้คดียิ่งเป็นทักษิณน่าจะได้รับกันตัวได้เช่นกันเพราะมีแหล่งชัดเจนเว้นเสียแต่ว่าทักษิณกลัวว่าใครบางคนจะกลั่นแกล้งให้นอนคุก อย่างไรก็ดีนอกจากคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับทักษิณคือกรณีการเข้ารับรักษาตัวชั้นที่ สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจโดยเฉพาะผลการตรวจสอบของคณะกรรมการสิทธิมนุษยชนแห่งชาติหรือกสม.ที่สรุปว่าการที่ทักษิณได้รักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจเป็นการเลือกปฏิบัติและละเมิดสิทธิมนุษยชนการที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครและโรงพยาบาลตำรวจกำหนดให้นายทักษิณพักรักษาตัวที่ห้องพิเศษของโรงพยาบาลตำรวจอย่างต่อเนื่องโดยเรือนจำไม่ได้โต้แย้งจนกระทั่งนายทักษิณออกจากโรงพยาบาล เป็นการดำเนินการโดยอาศัยช่องว่างของกฎกระทรวงการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทำให้นายทักษิณได้รับประโยชน์นอกเหนือจากสิทธิที่ควรได้รับถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักความเสมอภาคและเป็นการเลือกปฏิบัติอันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนอีกทั้งยังระบุว่าการกระทำของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโรงพยาบาลตำรวจกับผู้ที่เกี่ยวข้องยังเข้าข่ายเป็นการเอื้อประโยชน์ให้แก่บุคคลอันอาจเป็นการกระทำความผิดฐานทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการซึ่งอยู่ในหน้าที่และอำนาจตรวจสอบของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.โดยทราบว่าคณะกรรมการปปช.รับเรื่องในประเด็นนี้ไว้แล้วดังนั้นเพื่อประโยชน์ในการดำเนินการกสม.จึงมีมติให้ส่งรายงานผลการตรวจสอบฉบับนี้ให้คณะกรรมการปปช.พิจารณาดำเนินการตามหน้าที่และอำนาจต่อไป แน่นอนว่ากสม.มีแค่อำนาจตรวจสอบแต่ไม่มีอำนาจลงโทษจึงส่งเรื่องต่อไปยังปปช.ขณะที่องค์กรปราบโกงเด้งรับข้อมูลของกสม.เพื่อจะไปพิจารณากับคำร้องที่มีการกล่าวหาอยู่แล้ว ความน่าสนใจไม่ได้อยู่ที่เจ้าหน้าที่ผิดอย่างเดียวแต่หากผลการตรวจสอบของปปช.ออกมาว่ามันเป็นการเลือกปฏิบัติจริงระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดวันที่นช.ทักษิณนอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจจะเป็นอย่างไรจะถูกนับหรือไม่ถูกนับว่าเป็นการถูกคุมขังหรือไม่หรือต้องนับหนึ่งใหม่ขณะที่ก่อนหน้านี้นายชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสนครนายกพรรคประชาธิปัตย์เคยยื่นต่ออธิบดีกรมราชทัณฑ์และเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องให้ดำเนินการตามประมวลกฎหมายวิอาญามาตราสองร้อยสี่สิบหกโดยเคร่งครัดในการทุเลาการบังคับโทษจำคุกนช.ทักษิณโดยสาระสำคัญของข้อกฎหมายปวิอาญามาตราสองร้อยสี่สิบหกวงเล็บสองคือกรมราชทัณฑ์จะต้องทำรายงานขออนุญาตต่อศาลรวมทั้งต้องทำเรื่องขอให้ศาลทุเลาโทษจำคุกโดยให้รักษาตัวให้หายจากอาการป่วยเสียก่อนแล้วค่อยกลับมารับโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลต่อไป เท่ากับนช.ทักษิณไม่เคยรับโทษจริงต้องกลับเข้าไปนอนในคุกให้ครบหนึ่งปีซึ่งนายจตุพรพรหมพันธุ์เคยพูดตอกย้ำเสมอว่าทักษิณขัดพระบรมราชโองการเรื่องนี้อาจมองได้ว่ามาจากฝ่ายตรงข้ามที่พยายามจะเร่งงานทักษิณต่อแต่หากผลการไต่สวนของปปช.ออกมาเป็นไปตามที่กสม.สรุปประเด็นชั้นสิบสี่โรงพยาบาลตำรวจจะไม่จบทันทีหากนช.ทักษิณไม่ได้ป่วยจริงและได้รับอภิสิทธิ์โดยมีหลักฐานยืนยันหลายอย่างจะถือเป็นเรื่องสั่นสะเทือนทางการเมืองไทยอีกครั้งยิ่งในระยะหลังมีข่าวฝ่ายอนุรักษ์นิยมไม่พอใจการเคลื่อนไหวของทักษิณที่ล้ำเส้นโดยเฉพาะการไปพูดในวงภายในหลายแห่งในขณะที่มิบังควรอีกทั้งยังมองว่าทักษิณและพรรคเพื่อไทยไม่สามารถต่อกรกับก๊วนปฏิปักษ์สถาบันพรรคก้าวไกลได้แล้วจึงจะเปลี่ยนตัวละครมาเล่นกับค่ายสีน้ำเงินพรรคภูมิใจไทยแทนจึงทำให้เกิดความหวาดระแวงต่อทักษิณได้วันนี้โจทย์และศัตรูของทักษิณยังดำรงอยู่แม้จะไม่มีพละกำลังมากมายก็ตามแต่ตราบใดที่ทักษิณยังอยู่ในประเทศไทยและมีคดีความก็ไม่มีวันไหนที่จะรู้สึกปลอดภัยได้เช่นกัน